เวฟ110i เข็มน้ำมันมีอาการแบบขึ้นลงอ่ะเกจวัดน้ำมันอ่ะนะ มันมีอาการบางครั้งมันก็ตีขึ้น บางครั้งมันก็ตีลงเองโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ ขึ้นเร็วขึ้นเร็วลงเร็วด้วยบางครั้งนะเข็มมันไม่นิ่งครับ อีกหนึ่งสาเหตุถ้าเป็นเพราะไอตัวขาตรงนี้ ขาพินตรงนี้เนี่ยมันสึกครับ เราสังเกตเห็นว่ามัน สึกหรอไม่เสมอกันครับ โดยเฉพาะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยสึกหรอเยอะเลย ฝั่งขวาเนี่ยนะ ฝั่งขวาเนี่ยสึกหรอเยอะเลยไม่เสมอกันครับทำให้ เข็มเนี่ยมันเพี้ยนครับ นะแล้วก็ เข็มเนี่ย ขาตัวนี้มันสั้นลงด้วยครับ ขาสั้นลงเยอะเลย ก็ทำให้เข็มมันเพี้ยนครับ อีกหนึ่งสาเหตุครับผมการแก้ไขก็ให้เปลี่ยนชุด ลูกลอย เกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ก็หายครับ ถ้าใครมีนะ ถ้าหากใครมีของเก่าชุดโครงปั๊มน้ำมันตัวเก่าแบบนั้นเนี่ย เราก็ถอดโครงปั๊มน้ำมันตัวเก่ามา แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะ บางคนมีไอ้ตัวนี้เหมือนกัน เราก็เปลี่ยนทั้งชุดเลย แต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราก็เปลี่ยนเฉพาะโครงตัวนี้ก็ได้